พระองค์ตรัสเลยว่าอริยะอัตถังคิกมรรคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม นะ อริยะคือประเสริฐอัตถังคือ8คิกมรรคคือหนทาง หนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกัมมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆเห็นนะ เนี่ยคำพุทธเจ้าใช้คำตรงมาก นะ และโยมบอกถามว่าต้องทำทั้ง8ข้อไหม พระองค์บอกมรรค8เนี่ยหยิบข้อใดข้อหนึ่งขึ้นมาก็ได้ ทำขึ้นมาให้สมบูรณ์สักข้อ มรรคที่เหลือจะขึ้นมาพร้อมกันหมด เช่นโยมทำข้อที่2สัมมาสังกัปปะ ทิ้งความคิดอกุศลเรื่อยๆขณะที่ทำงานเนี่ยโยมพยายามทิ้งอย่าพยาบาทอย่าเบียดเบียนอย่ากล่าววาจาส่อเสียดคำอย่าเพ้อเจ้อ แค่นี้นะ อกุศลเกิดขึ้นทิ้งเนี่ยผู้เจ้าบอกคนที่ทำตรงนี้เป็นสัมมาทิฏฐิ ความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ โยมเพียรพยายามอยู่ในจิตเห็นนะ สติของเขาเป็นสัมมาสติ สติเปรียบเหมือนในทวารประตูที่รู้ว่านี้เป็นกุศลนี้เป็นอกุศล นะอนุญาตคนดีให้เข้าเมืองไม่อนุญาตคนไม่ดีให้เข้าเมือง เป็นนายทวารประตูผู้ฉลาดแยกแยะได้ ดังนั้นถ้าสติโยมแยกแยะไม่ได้แสดงว่าเป็นมิจฉาสติ แต่ถ้าโยมแยกแยะได้โยมมีสัมมาสติ นะ สมาธิของเขาเป็นสัมมาสมาธิเพราะเขาตั้งใจลงที่จิตของเขานะ ด้วยการมาทิ้ง อกุศลคือสัมมาสังกัปปะมรรคถูกทำขึ้นมา5องค์พร้อมๆกัน ด้วยอาการอย่างนี้ พระองค์อธิบายในพระสูตรที่เรียกว่าสัมมาสมาธิอันมีบริขาร7ว่าทำ มรรค1องค์แล้วมรรคองค์ที่เหลือจะเป็นบริวารขึ้นมาได้อย่างไร จากนั้นเหลือมรรคอีก3องค์พระองค์บอกว่ามรรคอีก3องค์นี้บริสุทธิ์มาแล้วแต่เดิม ถ้าจิตมันไม่คิดผิดกายวาจามันผิดไม่ได้ นะเพราะเรารักษาจิตให้สะอาดตลอดอย่างนี้เนี่ยมรรค3องค์นี้ก็บริสุทธิ์มาเลยโดยอัตโนมัติเห็นนะ แล้วมรรคมีองค์8เนี่ยถูกเรียกย่อเหลือ2คือสมถะกับวิปัสสนา สมถะก็คือจิตนิ่งอย่างที่โยมทำเมื่อกี้ นั่งรู้ลมหายใจ วิปัสสนาคือการเห็นเกิดดับถ้าโยมนั่งรู้ลมหายใจแล้วเห็นว่านี้เกิดนี้ดับนี้เกิดนี้ดับ นะขณะที่โยมเพลินเนี่ยพุทธเจ้าบอกเธอจะเห็นสมุทัยโยมเห็นเกิดความคิดโผล่ขึ้นมา ขณะที่โยมละความเพลินได้เธอจะเห็นนิโรธความคิดจะดับไปเราดึงกลับมาลมละ เราจะเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานี่เป็นวิปัสสนา วิปัสสนาแปลว่าปัญญา นะ พระองค์บอกวิปัสสนาทำแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกทำแล้วปัญญาจะเจริญ ปัญญาเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรพระองค์บอกจะละอวิชชาได้ นะ ละอวิชชาได้แล้วจะได้ปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญานะอย่างนี้